โอ้ย ก็สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวผมทอยวีของเล่นเกม The Walk อาร์ ก็ The Back ในบ้านตัวเองนี่ครับ คลิปนี้ผมหาเล่นเกมแมว เอ พี พี เกมไหม แต่ พี เกมมันเล่นที่ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเกมใหม่มาก และผมลองเล่นดูแล้ว ไอคลิปอยู่คุกครั้งเลยผมคิดว่าไม่เอากัน เออคลิป คลิปอื่นไปกันครับ ขอไปด้วยกัน เดี๋ยวขอหารูปปกแป๊บนึง จริงๆผมก็มีเกมที่ผมอยากจะเล่นอัดคลิปเหมือนกันนะ ไปกินแนวเรื่องแต่ผมไม่อ่านนะ แต่ผมคงได้เล่นเข้าไปกินแนวโปเกมอนเนี่ยใน Roblox เนี่ย นี่ผมก็อยากเล่นอ่านคลิปกันแต่หาคลิปผมงงไปแล้ว และบางครั้งเซฟกับเซฟสงบไม่ได้เหมือนกับนั้นด้วย ผมเล่นในดีครับเพราะนั้นผมได้เล่นอีในอีดีย้อนกัน คลิปมันน่าไงคลิปเยี่ยนมากเลย แต่ไม่รู้ว่าผมคลิปได้ไหม ถ้าเกิดคลิปได้เดี๋ยวผมก็จะมาลง คลิปมาเล่นคลิปต่อ นี่ก็ลงเป็นคลิปยาวนะ ถ้าเกิดทำได้นะ แต่ถ้าลงคลิปไม่ได้ก็หาเกมอื่นไปเล่นต่อยแทน ส่วนอีเวนต์ก็เป็นอีเวนต์วันฮาโลวีนด้วย แต่ผมไม่เล่นอีเวนต์วันฮาโลวีนนะเพราะบางเกมมันเล่นอีเวนต์ยาก คือไม่เล่นแม่งไงกันอีเวนต์วันฮาโลวีนเนี่ย ถ้าเกิดมีเสียงหมาหรือเสียงอะไรก็ขอไปด้วยคุยผมเล่นชาวบ้าน อย่าโดดข้ามบ้านสิวะ เกียตก โคตรเงียบ ไม่ดาบเบอร์ไฟ อุ้ยเหยียดครับ ฮาโก้กับปฏิกองไง ไม่ เออ คนกี่เลย แต่ผมคิดว่าน่าคิดไม่ได้มั้งไอเกมนะ เพราะผมดูจากดูแบบแล้ว บันดาบไม่แบบใหญ่มาก เห็นดูแล้วแน่ใจผมคิดไม่ได้แน่เพราะว่าอัดคลิปปุ๊บคิดนั่นอัดหาปีเลย ผมแบบแบบนี้ไม่ได้ ผมว่าคุณต้องเลือกไปดีกว่าไหมเนี่ย แต่ผมหาแมวแบบไม่เล่นอยู่นะ เราจะมีแนวซ้ำเดิมเหอะ แนวปลาโคนไหมวะ เพราะผมเล่นปลาโคเป็นอยู่ แต่ก็หมาจะเห่าเองนี่ไอหมาเนี่ย คลิปอาจจะสั้นหน่อยครับขออภัยด้วย อีกเกิดขึ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวห้องค้าง มันไม่งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเนี่ยผมก็สัญญาณดีอยู่นี่ฮะ นี่มันถึงค้างอ่ะ ทำไมเป็นกลัวอะไรกัน เอ้า โอ้โหมากัน จุดนึงนะ เกมมันอยากอะไรวะเนี่ย ทำไมเกมมัน เป็นไงวะเนี่ยอยากหลุด ดูดิดูเกมมันก็ค้าง เดี๋ยวเพิ่งจะกลับมาตัวนี้ สวย ก็นะ ผมก็ขอจบคลิปนี้กันใครชอบกดไลค์กดตามเพื่อทำคลิปใหม่จากผมด้วย ค่อยเจอกันครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ